สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ได้รับสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทไหมคะ
ได้อยู่จ้ะ
เออคิดว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงคะกับโครงการนี้
อ๋อคิดว่ามีข้อดีมากๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นบัตรที่ให้คนที่ยากจนใช้น่ะนะคะ ข้อเสียก็คิดว่าไม่มีหรอกค่ะ
ค่ะ
แล้วคิดว่าในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ค่ะ เพราะในอนาคตก็อยากให้มีใช้ต่อไปเรื่อยๆค่ะไม่อยากให้ยกเลิก ค่ะ
แล้วในอนาคตมีนอยากให้มีนโยบายอะไรอีก
ก็อยากให้มีนโยบายแบบ ให้ใช้ให้ใช้ไป ได้ตลอดนะคะแบบไม่ไม่อยากให้ยกเลิกนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออคุณได้รับสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทไหมคะ
ได้รับค่ะ
แล้วคิดว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงคะ
ข้อดีนะคะก็คือเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาเราไปค่าใช้จ่ายถ้าไปเราไปเอกชนก็คือค่าใช้จ่ายมันจะแพงกว่าสามสิบบาทอยู่แล้วแต่ถ้าเราไปของรัฐก็คือมันจะมีสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทก็คือ เราจ่ายแค่สามสิบบาทค่ายาเท่านั้นค่ะ
แล้วข้อเสียล่ะคะ มีไหมคะ
ข้อเสียนะคะก็ ถือว่าไม่มีนะคะมันเกี่ยวกับสุขภาพของประชาชนก็มันก็สำคัญอยู่แล้ว
แล้วในอนาคตคิดว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ในอนาคต ก็ ก็คิดว่า มันจะยังคงอยู่นะคะสิทธิ์ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำมาตลอดอยู่แล้วมันก็ควรมีตัวนี้อยู่แล้วค่ะ
แล้วในอนาคตอยากให้มีนโยบายอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็อยากให้ ส่งเสริม ในด้านการศึกษาให้มากกว่านี้ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ หรือว่าข้อเสียยังไงบ้างคะ
ข้อดีก็คือสำหรับคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการอย่างอื่นก็คือเขาก็จะได้เข้า รับการรักษา ที่ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ
ค่ะ
สำหรับคนจนเนาะ
ค่ะ
ค่ะแต่ก็ได้รักษาเหมือนกัน
ข้อเสียมีไหมคะ หรือว่าไม่มี
ข้อเสียข้อเสียก็ไม่มี
ค่ะ
แล้วในอนาคตอยากให้เป็นยังไงคะ
ก็คือให้มีต่อต่อไป
ค่ะ
ที่สำหรับคนจนเราเข้าได้รับการรักษาทั่วถึงเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ในอนาคตอยากให้มีนโยบายอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ก็ก็ที่มีแล้วก็ดีอยู่แล้วค่ะก็ไม่มีก็ได้ ก็คือให้รักษาสามสิบบาท ตลอด
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ คุณแม่ได้รับสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทไหมคะ
ไม่ได้รับแม่ใช้ประกันสังคม
อ๋อค่ะ แล้วแต่ว่าคุณแม่ คิดว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงกับบัตรนี้ไหมคะ
ก็ดีอยู่นะ เพราะว่าคนที่ไม่มี อย่างชาวบ้านอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีบัตรทองก็จะลำบากไปรักษาที่ไหนที่ไหนก็ต้องเสียตังค์ถ้ามีบัตรทองก็โอเค สำหรับคนที่ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
ข้อเสียไม่มีอะคะหรือว่ายังไง
ไม่น่าจะมีนะลูกปกติมันก็ดีนะโอเคอยู่นะบัตรทองมันรักษาได้ทุกโรคดูแลทุกอย่าง
ค่ะแล้วในอนาคตหนูคิดว่าจะเป็นยังไงบ้างคะบัตร โครงการนี้
โอ้ยอันนี้แม่ก็ไม่รู้สิ มันจะเป็นยังไงอะลูกไม่ดีแบบ
อยากให้มีต่อไป
อ๋ออยากให้มีอยากให้มีอยากให้มีไปเรื่อยๆแต่ให้ควบคุมแบบให้ดูแลให้ดูแลได้ดีกว่านี้หน่อยอย่างเช่นถ้า คิดว่าเป็นบัตรทองแค่สามสิบบาทดูแลแค่ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดูแลเหมือนที่เราไปเสียตังค์คนรวยไปเสียตังค์เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแลให้ดีๆ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
แล้วในอนาคตอยากให้มีนโยบายอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
นโยบายหมายถึงอะไรบ้าง
แบบอยากให้มีอะไรมานโยบายใหม่
หมายถึงแบบว่าแบบอยากให้มีอะไรแบบ ค่ะ
ใหม่ๆเหรอ
เพิ่มเข้ามา
คิดไม่ออกอ่ะมันอะไรดีอ่ะแนะนำมั่ง
ๆเหมือน ให้ค่าแรงเพิ่มอะไรแบบนี้
แบบ ใช่ค่าแรงเพิ่ม
โอ้ย ก็ได้สิ ก็ดีเลยสิอย่างนั้นอ่ะ อย่างมี อะไรดีๆอย่างน้ำมันลดของของลดของถูกค่าแรงขึ้น
ค่ะ
โอ้ยเลิศ
<laughs>
ดีมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสวนีคุณชัยค่ะ
คุณตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
อ๋อเป็นแม่ค้าค่ะ
แล้วคุณได้รับสิทธิ์บัตรทองหรือไม่ครับ
อ๋อได้รับอยู่ค่ะ
แล้วคิดว่ามีข้อดีและข้อเสียอย่างไรครับ
ข้อดีตอนที่ คลอดคลอดบุตรในการผ่าตัดนี่ก็สามสิบบาทค่ะ คือว่าจากต้องต้องเสียหมื่นหมื่นห้า
อ๋อ ครับ
สำหรับการผ่าตัด
ข้อ
ข้อเสียก็คือว่า มันไม่ได้ครอบคลุมหมด ทุกอย่าง
อ๋อแล้วอนาคตคิดว่ามันจะเป็นยังไงครับ
อนาคตนี่ ก็คือว่าอยากอยากให้ให้มีต่อไป แต่ถ้าก็แล้วแต่อนาคตนะคะ
แล้ว อยากให้มีโครงการเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็โครงการก็คือว่าเกี่ยวกับสินค้า คือว่าอยากให้ควบคุมไม่ให้แพงเกินความเป็นจริง
อ๋อขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ปกรณ์กิจไปเนตรครับ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เป็นครูที่โรงเรียนชนุมานวิทยาคมครับ
แล้วได้รับสิทธิ์บัตรทองไหมครับ
บัตรทองไม่ได้รับครับผมเพราะว่าใช้สิทธิ์ของประกันสังคมในการรักษาพยาบาล
อ๋อแล้วคิดว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับ
เกี่ยวกับบัตรทองใช่ไหมครับก็เป็นการดีเกี่ยวกับสุขภาพของประชาชนทั่วไปที่ได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึงครับ
อ๋อแล้วจะให้มีนโยบายเกี่ยวกับอะไรครับ
ถ้าเกิดนโยบายต่อไปก็คือ อยากให้เป็นบัตรทองคือทุกคนมีมีสิทธิ์รักษาฟรีโดยไม่ต้องจ่ายสามสิบบาทครับผม
อ๋อขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายสรวิทย์ พนชัยครับ
ตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับอุดมศึกษาครับ
แล้วคุณได้รับสิทธิ์บัตรทองหรือไม่
สำหรับผมนะครับก็ได้รับสิทธิ์บัตรทองครับ บัตรทองก็คือเป็นบัตรประกันสวัสดิการสุขภาพถ้วนหน้าของท่านพลตำรวจโททักษิณชินวัตรในขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่เราคุ้นหูกันดีก็คือเป็นโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะครับ เป็นเป็นโครงการที่ทำให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยได้เข้าถึงรับการได้เข้ารับการศึกษาในโรงพยาบาลได้อย่างมีคุณภาพนะครับ เพราะว่าใช้เงินแค่ สามสิบ บาทก็สามารถเข้ารับบริการได้ครับ
อ๋อแล้วคิดว่ามีข้อดีและข้อเสียอย่างไรครับ
สำหรับข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีนะครับผมคิดว่าประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับ ได้สามารถเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพจากโรงพยาบาล โดยเสียเงินแค่ สามสิบ บาทครับสำหรับข้อเสียนะครับ ก็คือจะใช้ได้แค่กับโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ
อ๋อแล้วอนาคตคิดว่ามันจะเป็นอย่างไรครับ
อนาคตผมคิดว่าน่าจะมีการยกเลิกการใช้ยกเลิกสิทธิ์ในการได้รับบัตรทองสำหรับเด็กแรกเกิดนะครับ เพราะว่าก็เป็นรัฐเป็นผลงานชิ้นโบแดงของท่านนายกพลตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งก็ตอนนี้ก็เป็นรัฐบาลใหม่ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ก็น่าจะมีการยกเลิกไปครับ
อ๋อแล้วอนาคตจะให้มีโครงการเกี่ยวกับอะไรครับ
อนาคตผมอยากให้มีโครงการเกี่ยวกับเอ่อเป็นบำนาญของประชาชนนะครับ เป็นเมื่อแบบว่าอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีบำนาญนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องลำบากลูกหลานมาเลี้ยงดู ก็อย่างน้อยก็ให้มีสักประมาณเดือนละ สามพัน บาทขึ้นไปก็ยังดีครับ
อ๋อขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ครับ